บทสรุปง่ายๆนะ ข่าวร้ายลงฟรีครับแต่ว่าข่าวดีเสียตังค์ คือผมน่าจะโชคดีนะครับก็คือว่า เป็นคนพุทธนับถือพุทธโชคดีได้พบกับพระพุทธ ผมเป็นสื่อที่ โชคดีเหมือนกันคือได้ทำสื่อครบทุกแขนงหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ แล้วผมก็ได้บวชด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าน่าจะครบแล้วก็เป็นทั้งนักข่าวตอนหลังเนี่ยเขาบอกว่าไปอยู่หน้าจอหน่อยเป็นผู้ประกาศหน่อย นะครับก็ขอบคุณสำหรับคนที่ดูช่องวันนะครับ จริงๆในเรื่องของการพิทักษ์ หรือว่าปกป้องส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนี่ยมัน สำหรับคนพุทธแล้วเนี่ยเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ พวกผมในฐานะสื่อเนี่ย ทำอยู่ และในบทบาทของสื่อเนี่ย ทำยากมาก ต้องบอกว่าทำยากมากผมจะเล่าให้ฟังว่ายากอย่างไร หนึ่ง กรณีมีพระเนี่ย เสพยาเสพเมถุน ถ้าเรานำเสนอ ก็อีกมุมหนึ่งว่าทำร้ายพุทธศาสนา แต่ถ้าไม่นำเสนอคนที่มีพฤติกรรมพระที่มีพฤติกรรมแบบนั้นลอยนวลยังอยู่ได้เรื่องนี้เนี่ยมีสองมุม นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องฉุกคิดนี่คือบทบาทของสื่อว่าการนำเสนอเนี่ยได้หรือเสียบางครั้งเรานำเสนอเอาพระที่ประพฤติไม่ดีไม่ชอบเนี่ยออกไป พุทธศาสนาเนี่ยก็จะมีน้ำดี มากขึ้นเพราะว่าเราเอาน้ำไม่ดีออกไป ในทางกลับกันเหมือนกันนะครับนี่เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าคนเป็นสื่อก็ปวดหัว หัวใจเราพุทธแต่การทำหน้าที่บางครั้งเนี่ยก็โดนตำหนิเหมือนกัน แต่ถ้าหลวงพ่อบอกว่าห้ามย้ำ ด้วยความยินดี ไม่ย้ำครับ นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มองได้อีกหลายมิตินะครับในตัวของพระสงฆ์องค์เจ้าเองเนี่ยการประพฤติปฏิบัติเนี่ยถ้าไม่เป็นข่าวเนี่ยก็ดี นั่นก็คือในข่าวทางเสียนะครับที่หมิ่นเหม่แล้วยุคนี้เนี่ยบางทีนักข่าวเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรมากรอรับไลน์และ Facebook มาเลยครับแล้วภาพเนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่านำเสนอมากๆแต่ในขณะเดียวกันไม่ใช่ว่าจะนำเสนอทุกอย่างเมื่อมีกระบวนการที่สามารถจัดการถอดผ้าเหลืองออกไปสำหรับพระที่ไม่ควรจะห่มเหลือง มีมาตรการตรงนี้เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องจะต้องนำเสนอนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีหลายมิติที่ซับซ้อนกันเยอะมากๆในขณะเดียวกันพ่อแม่เนี่ยก็อยากจะเห็นลูกชาย ห่มเหลืองอยากจะเกาะผ้าเหลืองของลูกชายเนี่ยขึ้นฟากฟ้าสวรรค์แต่ในขณะเดียวกันรู้ทั้งรู้ว่าลูกของตัวเองเนี่ย ไม่มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนหรือว่าบกพร่องที่จะบวชไม่ว่าจะเป็นอขออภัยนะครับเพราะผมไม่ได้เหยียดเพศแต่ว่าบางเพศเนี่ยบางกลุ่มคนเนี่ยเขาไม่เหมาะที่จะบวชจริงๆบางคนเนี่ยดีนะครับเป็นแล้วเนี่ย พูดกันแบบ เปิดๆก็คือเขาเป็นแต่ว่าเขาไปบวชเนี่ยเขาไม่แสดงอาการ จนเขาสึกแบบนี้ดีแต่บางคนเข้าไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าน่าปวดหัว พฤติกรรมของเขาแล้วบางทีกอดจูบกันเนี่ยก็ส่งไลน์และพวกนี้แหละครับก็จะมาที่สำนักข่าว นึกออกไหมครับคราวนี้เนี่ยมันก็มองได้หลายมิติมากๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดการทำผิดเนี่ยในวงการข่าวก็ถือแบบนี้ครับ เราจะไม่ปรองปรองดองกับความผิด ในกรณีที่คุณส่งข่าวมาแล้วเนี่ยข่าวเข้ามาเนี่ย เราปกปิดหรือไม่นำเสนอ คนที่ทำผิดเท่ากับว่าเรานั้นได้ทำผิดด้วย นี่น่าคิดนะครับแต่ในขณะเดียวกันการนำเสนอแบบนั้นเนี่ยคนนำเสนอที่หัวใจพุทธเนี่ยก็เจ็บปวดด้วย ดังนั้นเนี่ยพวกผมโดนสองเด้งครับ โดนสองเด้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบอกได้เลยครับว่าในบทบาทของคนที่นับถือพุทธนะครับผมตักบาตรมาตั้งแต่เด็กบวชเรียนนะครับผมพร้อมที่จะปกป้องในบทบาทหน้าที่ที่ช่องวันที่ผมเนี่ยรับผิดชอบอยู่ทั้งเขียนข่าวเองทั้งอ่านข่าวเองเนี่ยผมพร้อมเต็มที่นะครับเพียงแต่ว่าองค์กรของรัฐหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยต้องสังคายนาแล้วก็บูรณะปฏิรูปองค์กรพุทธด้วย เอาตั้งแต่ไม่ใช่ในประเทศพระเดินทางเข้ามาในประเทศไทยไม่ใช่พระเมืองไทยเนี่ยมาเรียรัยอยู่บานตะไทยเนี่ย ต้องกรองตั้งแต่สนามบินมาทางเรือบินก็ต้องเรือบินมาทางน้ำเนี่ยก็ต้องทางน้ำทางบกเนี่ยต้อง เบรกไว้ให้หมดคนพวกนี้เข้ามาเนี่ยทำ ทำความเสื่อมเสียมากแล้วก็เสร็จก็ไปบางคนเนี่ยมาเสร็จเนี่ย ปลดจีวรแล้วก็ใส่แว่นตาดำไปเที่ยวกลางคืนก็มีไม่ใช่พระไทย ดังนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ของภาครัฐเนี่ยต้องชัดเจนเรื่องพวกนี้ ในขณะเดียวกันครับพระของเราด้วยเนี่ยก็ต้อง เข้มขัดในเรื่องของวินัยด้วยเริ่มตั้งแต่หัววัดเนี่ยก็ต้องดูแลลูกวัดเนี่ยให้ดี นะครับดังนั้นเนี่ยภาพข่าวที่ไม่ดีก็จะไม่ออกมาพวกผมทำหน้าที่เป็นกระจกครับ มาอย่างไรก็ไปแบบนั้นแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เรานะครับผมว่าสื่อทุกคนแหละรวมทั้งบางครั้งเนี่ยบางองค์กรนะมีพี่น้องศาสนาอื่นด้วยเขาก็ไม่ได้ใจดำหรือว่าจ้องทำลายศาสนาพุทธของเราเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปดังนั้นนะครับผมยืนยันว่าผมพร้อมที่จะปกป้องนะครับแล้วก็ส่งเสริมพระพุทธศาสนาครับเป็นศาสนาของพ่อแม่ผม ผมและก็คนไทยทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณมาก